สวัสดีครับผม MewSuppasit ครับ
ครับผมอ่ะพูดถึง showcase ที่เพิ่งจบไปหน่อย
โหสนุกมากๆเลยครับผมแล้วก็เรียกว่าท้าทายมากเพราะว่ามีหลายๆเพลงที่ร้องยากๆมากสำหรับผมครับแต่ว่าแฟนๆทุกคนน่ะน่ารักมากที่อยู่ในงานแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยก็คอยส่งกำลังใจและคอยเชียร์มาตลอดเลยครับ
เพลงไหนร้องยากสุดครับ
ของผมสำหรับผมน่าจะเป็นเพลง If I Ain't Got You แต่ว่าเพลงนั้นแบบความหมายดีแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะร้องให้แฟนๆได้ฟังกันครับผม
อืมเห็นว่าแฟนคลับทำคลิปเซอร์ไพรส์จนร้องไห้ด้วยยังไง่
ใช คลิปน่ารักมากเลยแล้วแอนิเมชันสวยมากเลยอ่ะ แล้วก็คำโปรยน่ารักด้วยชอบมากๆเลยครับร้องไห้เลยครับ
เพราะอะไรเรานิ้วตรงจุดไหนของเรา
<laughs> โถ่ตอนนั้นมันจะมี dialogue หนึ่งจำไม่ได้นะพูดว่าอะไรนะ จำไม่ได้แล้วอะจำ dialogue ไม่ได้แต่ว่ามันจะมีคำที่ touch มากแต่คือที่ร้องไห้เพราะดีใจนะ
เมื่อวานนี้สดๆร้อนๆกับงาน Cat T-shirt เนาะได้ข่าวว่ามันมากเลย
โหยสนุกมากทุกคนจริงๆเรียกว่าเป็นงานเป็น festival งานแรกเลยครับผมที่ ก็ที่ตั้งแต่เป็นนักร้องมา ก็ แฟนคลับทุกคนแบบมันกับเราอะเหมือนแบบทุกคนแบบส่งพลังมาให้เราเราก็เลยแบบอยากส่งพลังกลับไปให้เขาด้วยก็เลยแบบโอ้มันมากจริงๆครับผม ก็อยากจะไป festival อีกเร็วๆนี้เลยครับ
ได้ข่าวว่าจะมีอีกหลาย festival เลยบอกได้หรือยังครับว่าแบบ
ใช่ ก็ที่ประกาศไปแล้วก็จะมีของ Cat Expo ครับผมช่วงเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าส่วนงาน festival อื่นๆเนี่ยก็ต้องรอ Official ประกาศก่อนนะครับอาจจะยังพูดไม่ได้ครับผม
คราวที่แล้วที่เพิ่งผ่านไปเป็นแค่ showcase เนาะแต่ถ้าสมมติว่ามีโอกาสทำคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยอยากออกมาเป็นแบบไหน
อยากมาเป็นแบบไหนเหรอก็ ต้องเป็นเพลงเราเยอะๆหน่อยแล้วกัน <laughs> เพราะว่า showcase ที่แล้วก็เพลงมีแค่เพลงเดียว <laughs> ก็จะรีบทำซิงเกิลมาแล้วก็ปล่อยอัลบั้มเต็มก่อนครับผมก็หลังจากนั้นเนี่ยพอได้อัลบั้มเต็มแล้วก็คงจะจัดคอนเสิร์ตครับ
มีแน่ๆถ้าอย่างนั้นพูดถึงซิงเกิลที่สองเลย
ใช่มีแน่ๆมีแน่
ใกล้คลอดแล้วเนาะ
ๆใช่ก็ใกล้จะคลอดมาแล้วครับผมก็ demo เนี่ยกำลังจะเสร็จเร็วๆนี้ครับผมรวมทั้งเนื้อเพลงด้วยก็น่าจะได้ฟังกันช่วงปลายเดือนตุลาไม่ก็ต้นพฤศจิกาประมาณนี้ครับก็รอติดตามกันนะครับทุกคนซิงเกิลนี้ก็อาจจะมีคนมา featuring ด้วย
เอ้ยใครเอ่ย
บอกไม่ได้แล้วกันแต่เหมือนบอกไปแล้วไม่รู้
มิวมีส่วนร่วมกับซิงเกิลสองยังไงบ้างครับ
<laughs> โอ้ก็เหมือนเดิมครับผมก็ตั้งแต่นี้เลยวางคอนเซปต์ แล้วก็รวมทั้ง reference เพลงด้วยการปรับแต่งเพลงตอนนี้ก็อยู่ในขั้นทำ demo อยู่ก็เลยยังต้องแก้ดนตรีอยู่ด้วยครับผมแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวรอเขา finish เนื้อร้องมาก็เดี๋ยวมาดูว่าโอเคหรือเปล่าถ้าโอเคแล้วก็ปล่อยผ่าน ก็อัดเลยแต่ว่าถ้ายังไม่โอเคก็ต้องมาแก้เนื้อก่อนครับผม
เห็นว่า มีโปรเจกต์ที่ให้แฟนๆมาร่วมวาดภาพด้วยใช่ไหมคะเป็นโปรเจกต์อะไรยังไงอะ
ใช่ครับผม คือในงานเดี๋ยวจะมีช่วงปลายปีเราจะมี Art Exhibition ครับก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมีผลงานหนึ่งที่แฟนๆแฟนๆจะช่วยวาดมาแล้วเราจะเอาผลงานนี้มาใส่ในงาน Art Exhibition ด้วยก็เลย คิดโปรเจกต์นั้นขึ้นมาที่เปิดคาเฟ่มาแล้วให้แฟนๆเนี่ยเข้าไปวาดรูปกัน
อื เป็นงาน นิทรรศการแสดงผลงาน art ของเรา
ใช่ใช่ครับผมช่วงปลายปีครับ
แสดงว่าปกติชอบวาดรูป
ใช่เป็นคนก็คือชอบวาดรูปแต่เด็กเอ้ย <laughs> ลิ้นพัน <laughs> ชอบวาดรูปแต่เด็กแล้วครับผมแต่ว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยมีโอกาสได้วาดรูปเลยพอเราแบบแต่ก็มีโอกาสได้เสพผลงานของศิลปินท่านอื่นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า มันมีคอนเทนต์บางอย่างที่อยากจะถ่ายทอดออกไปแต่ว่าอาจจะถ้าพูดออกมาอาจจะรุนแรงไปหน่อยก็เลยแบบงั้นเราแบบลองทำงานศิลปะขึ้นมาดูแล้วเราลองดูว่าคนที่เขาไปดูงานอ่ะเขาจะรู้สึกยังไงบ้างและมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับงานต่างๆครับ
งานจะมีช่วงไหนนะคะ
จะมีช่วงปลายปีนี้ครับผม
ก็คือแฟนๆได้เข้าไปร่วมวาดแล้วก็ร่วมโชว์ผลงาน
ก็คือแฟนๆก็จะได้ก็เดี๋ยวผมจะเอาผลงานของแฟนๆเนี่ยเข้ามาตั้งในนิทรรศการด้วยแล้วก็ในนิทรรศการเนี่ยก็จะมีเป็น art piece ของผมเองด้วยหลายๆชิ้นน่าจะมีประมาณ13ชิ้นได้ครับผมแล้วก็จะมีของศิลปินท่านอื่นที่เขาอาจจะมา collab กับเราด้วยครับผมแล้วก็จะมี interaction art อีกที่จะสามารถเข้าไปถ่ายรูปเล่นได้ภายในงานด้วยครับ
แต่ถ้าอย่างตอนนี้สมมติว่าอยากให้มิววาดรูปตอนนี้เลยคิดว่าวาดรูปอะไร
ตอนนี้เหรอวาดรูปนอนได้ไหม
เป็นตัวเองนอน
<laughs> ไม่นอนเพราะไม่
หรือว่าหมีแพนด้านอน
คือเมื่อเช้าตื่นเร็ว <laughs> เมื่อวานคือไปงาน cast มาใช่ไหมครับผมแล้วก็เลยค่อนข้างดึกแหละแล้วก็เมื่อเช้าก็ตื่นเร็วอีกตอนนี้ก็เลยแบบมึนๆนิดนึง
งั้นฝากหน่อยครับจะได้ติดตามน้องมิวอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก็ขอฝากนะครับผมซิงเกิลแรกของผมชื่อว่า Season of You สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel MewSuppasit Studio ครับผมแล้วก็ซิงเกิล2เนี่ยก็จะคลอดมาเร็วๆนี้รวมทั้งซิงเกิล3ด้วยครับผมจะมาพร้อมๆกัน แล้วก็จะมี Art Exhibition ช่วงปลายปีครับผมแล้วก็จะมี Festival ด้วยช่วงปลายปีมีหลายอันเลยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม